สวัสดีครับพี่ไก่ ผมจะมา ฝึกวิเคราะห์กราฟนะครับพี่ฝึกการดูโครงสร้างนะครับ โครงสร้างนะครับ โอเคผมตีไว้แล้วแหละ โอเคครับพี่ไก่ พี่ไก่ครับ ชุดนี้พี่ไก่เห็นไหมครับว่าอันนี้ day นะครับ ลองดู day ก่อนเนาะ day เนี่ย จุดที่มันเสียโครงสร้างของชุดนี้นะครับพี่ เรา โอเค อันนี้มันมีการเปลี่ยนโครงสร้างของ day เนาะ ชุดนี้ครับ BOS เนาะ BOS คือการ break of structure นะครับพี่ไก่ โอเค เรามองว่าชุดนี้มันทำ higher high นะครับ โอเค เราก็ไม่รู้แหละว่ามันไปเจออะไรมันถึงมานะครับ แล้วทีนี้พี่ไก่ครับ โดยรวมมันโครงสร้างมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับพี่ไก่ ชุดเนี้ยที่มัน expansion ก็คือการขยายไปใช่ไหมครับ การขยายไป การขยายออกของกราฟนะครับพี่ โอเค ตรงนี้นะครับพี่ไก่ ตรงเนี้ย ไม่ว่าจะ อยู่ตรงไหนนะครับ ตรงเนี้ย มันคือการ break of structure ก็คือ การ change เอ้ย การเสียโครงสร้างก็คือ change of character นะครับพี่ไก่ เนี่ยเขาเรียกว่าเสียโครงสร้าง สมมุติว่านะครับ สมมุติว่า เรามองว่ามันมีการเสียโครงสร้างเนาะชุดนี้ แล้วทีเนี้ย ไอ้คลื่นไหนไอ้ low ไหนล่ะที่มันทำ high ได้ชุดนี้ นะครับ ก็คือชุดนี้ใช่ไหมครับพี่ไก่ ชุดนี้ นะครับ ชุดนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะขึ้นต่อนะครับพี่ไก่ตามชุดนี้นะ ตาม break of structure ชุดนี้ ตรงเนี้ย ไม่ควรที่จะหลุดนะครับ ไม่ควรที่จะหลุดนะครับ เนี่ยมันควรที่จะ ปรับตัวลงมาใช่ไหมครับ แล้วนะครับ แล้วมีการ test อีกรอบหนึ่งควรที่จะ เบรกโครงสร้างชุดนี้เบรกมุมตรงนี้ขึ้นไปนะครับพี่ไก่ อันนี้คือการ ขึ้นต่อนะครับ ในขานี้นะครับ ในโครงสร้างที่มัน break of structure ขึ้นไปเนี่ย คือ ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ย มันคือพื้นที่ของการ ควรที่จะไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลุดแล้วอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ อันนี้ในมุมมองใหญ่นะครับพี่ไก่ ทีนี้เขาหลุดตรงนี้ลงไปแล้วนะครับเขาหลุดตรงนี้ลงไปแล้วโอเคขยายลงมา อันนี้คือเบรกโครงสร้างนะครับพี่ไก่เบรกโครงสร้างลงมานะครับ ทำขึ้น ทำขึ้นพักลงนะครับ แล้วก็พักแล้วก็ลงนะครับ อันนี้ขึ้นมานะครับ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาก็ยังอยู่ใน คลื่นนี้โอเคผมจะไล่ใหม่นะครับพี่ไก่ ในเมื่อเขาหลุดตรงนี้ไปแล้วนะครับ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในสวิงตรงนี้คือ ขาลง คือการพักนะครับ อะไรก็ตามที่เกิดในตรงนี้ ยังมองเป็นลงอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า ในกรณีที่ขึ้นเหนือ ไฮตรงนี้ได้คือการ เปลี่ยนโครงสร้างนะครับ อันนี้คือ day ผมอยากให้พี่ไก่มองตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าจะลง เขาไม่ควรหลุดอะไรนะครับ เขาควรที่จะมาแค่ 50% แล้วลงนะครับ ผมจะตี 50% ให้พี่ไก่ดู นี่คือ 50% 50% เขาก็ควรตลาดควร action ที่จะลงแล้ว 61.8 หรือว่า 78.6 นะครับ อันนี้คือ เลข golden ratio ของ golden ratio ก็คือเลขที่เขาใช้กันนะครับพี่ไก่ เนี่ยมาถึงจุดนี้ก็ควรที่จะลงต่อเนี่ย พี่ไก่เห็นไหมครับว่าคลื่นตรงนี้มันขยายลงมาแล้วทีนี้มัน BOS ทั้งสองด้วย ทั้งคลื่นย่อยในคลื่นนี้ด้วย แล้วก็ทั้ง low ที่มันเกิด BOS structure มันขึ้นไปนะครับพี่ไก่ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้ คลื่นตรงนี้ลงมาอีกนะครับ ลงมานะครับเขาก็สร้าง base ไว้นะครับ base ไว้1 2 3นะครับ ขาเนี้ยถ้าเกิดว่ามันหลุดชุดนี้นะครับพี่ไก่ ชุดนี้นะครับ มันคือนะครับ มันคืออะไรครับ คือขา sell เนี่ยตรงนี้เห็นไหม ชุดนี้นะครับ อะไรก็ตามที่ขึ้นไปเนี่ยเราจะหา base เพื่อที่จะ sell นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็นว่ามัน BOS ชุดนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นเหมือนกันทุก time frame นะครับพี่ไก่ เพราะว่าอะไร มันก็เหมือนกัน ถ้าเกิดว่ามัน BOS ของตัวมันเองแล้วครับ อยู่ที่ว่ามันจะไปเจออะไรแล้วมันกลับเทรนตรงนั้นเลย อันนี้คือ day นะครับพี่ไก่ day เนี่ย โอเค เราเห็นชุดนี้มัน BOS แล้วเนาะ BOS แล้วเนี่ยเราจะหาจุด sell นะครับพอหาจุด sell ได้เนี่ย มันควรที่จะ BOS ชุดนี้ใช่ไหมครับ แต่มันไม่ BOS นะครับ มันมีการไม่ทำ low ใหม่ ก็แสดงว่าเราก็รู้แล้วว่ามันมีโอกาสที่จะกลับเทรนนะครับ เห็นไหมครับว่าลงมาควรที่จะ BOS ชุดนี้แต่ไม่ BOS นะครับ มีการทำนะครับย่ำราคาแล้วก็เช็ค 1 ครั้ง 2 ครั้งลงไม่ได้นะครับ BOS ครั้งที่ 1 ก็คือ BOS ในสวิงของมันเองนะครับ ในสวิงชุดนี้จะเป็นชุดที่สำคัญเพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นผมไม่อยากพูดอีกวิชาหนึ่งเดี๋ยวพี่ไก่งงนะครับ expansion ชุดนี้มันก็คือมันขึ้นตรงเนี้ยมันควรที่จะขยายลงมาข้างล่างเพื่อที่จะลงต่อใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ lower high ตรงเนี้ยมันถูกทำลายนะครับ ถูกทำลายก็คือมันก็ยังอยู่ในคลื่นตรงนี้พี่ไก่คลื่นตรงนี้อยู่ เพราะคลื่นตรงเนี้ยมันบอสลงมาอะไรก็ตามที่มันเกิดอยู่บริเวณนี้มันก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ จนในที่สุดนะครับคลื่นตรงนี้โดนทำลาย 1 ชุดนะครับ เป็นการ BOS เป็นการ break of structure ในขานี้นะครับพี่ไก่ในขาตรงนี้นะครับ ในขาตรงนี้เบรกตัวมันเองนะครับ ครั้งที่ 1 นะครับ ครั้งที่ 2 break lower high ชุดนี้นะครับ ขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปนู่นนะครับ พอขึ้นไปนู่นก็ต้องมาเจอนะครับคลื่นของ lower high ชุดถัดไปก็คือตัวไหนครับ อาจจะเป็นตัวนี้อาจจะเป็นตัวนี้ไหมนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปดูข้างในนะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็มี base block ราคาไว้รออยู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นหัวสวิงก็ได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้มี 2 ชุดที่เราเกิดการรอคำสั่ง sell อยู่นะครับ ชุดนี้อาจจะมีเจ้าหรือว่ามีกลุ่มทุนมาดัก sell นะครับ ชุดนี้ก็จะมีอะไรครับพี่ไก่ มีนะครับ มีถ้าพี่ไก่ซูมดีๆ พี่ไก่ก็จะเห็นว่าชุดนี้มี fair gap fair gap ชุดนี้ ยังไม่ถูกเติมเต็มนะครับพี่ไก่ order sell ก็อาจจะลงเหลืออยู่ตรงนี้นะครับอาจจะมีแก๊กหนึ่งมีนิดนึงนะครับ แล้วนะครับพี่ไก่ชุดนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับแปะๆไว้พี่ไก่อาจจะเอาตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับผมอาจจะเอาข้างบนนะครับ อันนี้คือการ refine zone refine zone ก็คือการย่อลงไปดูข้างในนะครับพี่ไก่ชุดเราจะเอา base ข้างบนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเห็นว่าจุดตรงนี้มันควรที่จะมาเติมเต็มออเดอร์นะครับพี่ไก่ โอเค นะเห็นไหมครับ มันก็มีการ action นะครับ action อยู่นิดนึงนะครับ มีการ action ราคาอยู่แต่ชุดนี้พี่ไก่เห็นไหมครับว่าเขาไปทำอะไร เขาไปทำ fake out เพื่อกิน stop loss นี้นะครับ เห็นไหมพี่ไก่เห็นปะอ่ะโอเคนะครับ แต่เรารู้แล้วแหละว่ามันกลับเทรนแล้วนะครับ มันกลับเทรนแล้วนะ โอเค กลับเทรนแล้วใช่ไหมครับ เราก็ตีว่าโอเค ตรงนี้ BOS นะ ถ้าเกิดว่ามันมาตรงนี้มันคือ BOS นะ โอเค เรารู้แล้วแหละ โอเคครับพี่ไก่ แล้วทีนี้เมื่อมันเปลี่ยนโครงสร้างแล้วเนี่ย มันมาเจอ swing lower high ชุดนี้นะครับ มันก็มีการย่อตัวลงมาใช่ไหมครับ ย่อตัวลงมาเราก็ตี เราตีแล้วมันมีการชนะ1 lower high 2 lower high โอเค เปลี่ยนละ เปลี่ยนเป็นขาขึ้นแล้วมีการย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมานะครับ เราก็มาหาว่าอีกคลื่นชุดนี้ที่มัน BOS ขึ้นไปเนี่ย ที่มี BOS ขึ้นไปเนี่ย ชุดนี้ไม่ว่าจะลงมาตรงไหนก็ตามคือขาขึ้น เขาก็มองว่ายังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ เราก็มาหา base ที่เขาทิ้งไว้ให้เราดูนะครับเราก็มาดูว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ชุดนี้ก็เป็น base นะครับพี่ไก่ base ราคาก็คือกล่องบล็อกราคาไม่ให้ลงนะครับ2นะครับก็คือชุดนี้นะครับเนี่ยเราก็หาที่มันมีนัยยะนะครับ ชุดนี้มีนัยยะไหมชุดนี้มี liquidity ก็คือการย่ำราคานะครับ การปฏิเสธราคาเยอะๆนะครับบล็อกไหนที่มี order block ไหนที่มี liquidity ก็คือการย่ำราคาไว้ก่อนหน้านะมันจะมีความสำคัญมากนะครับพี่ไก่เนี่ยมาก็มาเอาชุดนี้นะครับ โอเคนะในเมื่อเขาลงมาแล้วพี่ไก่อาจจะตี Fibonacci นะครับ มาตรงไหนนะครับ ย่ำที่เท่าไหร่ อันนี้คือ expansion ขาใหญ่นะครับ ขานี้เลยนะครับ ที่จริงแล้วอ่ะมันควรที่จะตีตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ lower high ที่ส่งไปทำ high ใหม่นะครับ มีการทำ liquidity ชุดนี้ไว้นะครับ แล้วก็ expansion ออกไปนะครับ บางเจ้าก็จะมาตีตรงนี้นะครับ เพื่อหาจุดเชื่อมในการ buy นะครับ ประมาณเท่าไหร่ 61.8 หรือ 70.8 นะครับก็ประมาณนี้ครับ หาจุดเชื่อมให้ได้นะครับ โอเค ถ้าเป็นชุดใหญ่เลยกลับตัวจริงๆ ก็คือข้างล่างนี้นะครับ โอเคนะครับ พอทีนี้เราเห็นแล้วว่ามัน คลื่นมันขยายไปแล้วเนาะแล้วทีนี้ อะไรก็ตามนะครับ ที่เกิดการ BOS ชุดนี้จะเป็นขาขึ้นนะครับ 1 2 3 นะครับ แต่นะครับการย่ำของราคาชุดนี้ก็ยังอยู่ในนะครับ ขานี้อยู่ก็คือยังอยู่ในชุดนี้ อะไรก็ตามที่เกิดในชุดนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับนี่พี่ไก่เห็นไหมครับว่า มันมีการ เปลี่ยนโครงสร้าง เปลี่ยนโครงสร้างคือ มันมีการย่อของ time frame ใหญ่นะครับพี่ไก่ ย่อลงมาพี่ไก่เห็นปะย่อลงมา ย่อลงมา เราก็ยังมองว่าโดยรวมมันยังเป็นขาขึ้นอยู่เพราะว่าอะไร เพราะว่ามัน BOS ชุดนี้แล้วมันก็เป็นการย่อตัวลงพักตัวลงมาของชุดนี้นะครับ อันนี้คือมุมมองไม่ว่าจะเป็น time frame ไหนก็จะประมาณนี้ครับพี่ไก่ ชุดนี้สมมติว่าพี่ไก่จะเทรดการย่อตัวใช่ไหมครับ พี่ไก่เห็นไหมครับว่ามัน BOS ชุดนี้อะไรก็ตามที่เกิดในชุดนี้ จะเป็น minor หมดเลยนะครับ อันนี้คือ major นะพี่ไก่ก็คือโครงสร้างหลักนะมันนั่นแหละ นี่คือโครงสร้างหลักนะครับ lower high ของโครงสร้างหลักที่มัน BOS ขึ้นไปชุดนี้อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในชุดนี้คือการย่อตัวนะครับ การย่อตัวถ้าเกิดว่ามันหลุดตรงนี้มาโอเค มันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ ก็จะ มามองอีกว่า อะไรครับพี่ไก่ อะไรก็ตามที่เกิดใน การ BOS ครั้งแรกของมัน นะครับ ก็เป็นขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ไก่ พอจะเข้าใจไหมครับพี่ไก่ ถ้าเกิดว่า มันเป็นอย่างนี้เนาะ เป็นอย่างนี้เนาะพี่ไก่ อะไรก็ตามที่เกิดในตรงนี้ มันก็ยังเป็นการย่อตัว ของชุดนี้นะครับ การย่อตัวลงมาแล้วพี่ไก่อาจจะเล่น การเสียโครงสร้างชุดนี้ลงมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มันมีการนะครับ มันมีการ expansion เหมือนเงี้ย แล้วก็หาจุดเข้าเพื่อที่จะเปลี่ยนเทรนไปต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่านะครับชุดนี้นะครับ มันมีการเสียโครงสร้างนะครับ ทีนี้ มีการเสียโครงสร้าง ชุดนี้นะ ชุดนี้ทำ low ไม่ทำ high แล้วทีนี้เกิดมาทำ low อย่างนี้นะครับ มันก็จะมา หาเอาบล็อกราคาในตรงนี้แหละนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็น ขึ้นไปอย่างนี้ โอเค เรารู้ว่าตรงนี้มัน BOS แล้วนะ มันเสียโครงสร้างมัน change แล้วนะ เสียโครงสร้าง แล้วทีเนี้ยมันจะกลับกันแล้วทีเนี้ย อะไรก็ตามที่เกิดใน lower high ชุดนี้ มันจะเป็นขาลงนะครับ มันจะเป็นขาลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ เราก็หาบล็อกราคาที่มันมีนัยยะในสวิงเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่ามันจะขึ้น นะครับเขาจะเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ยชุดนี้ เบรกออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเบรกออกไปปุ๊บ สมมติว่าเบรกออกไปปุ๊บ อะไรก็ตามที่เกิดในสวิงเนี้ย เป็นขาขึ้นหมดเลย หาจุดเข้าในชุดนี้นะครับ ก็มันก็จะ expansion ไปตามเทรนของมัน อันนี้คือมุมมองนะครับพี่ไก่มุมมองของกราฟนะครับพี่ไก่โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในสวิงเนี่ยเป็นขาขึ้นนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเสียโครงสร้าง เขาเสียโครงสร้างใช่ไหมครับ แต่ว่า ใน ผมเกริ่นบอกอะไรก็ตามที่เกิดในสวิงนี้ก็ยังมองเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อ่ะมันก็จะมีสับเข้าไปอีกว่า อะไรก็ตาม ที่เกิดในสวิงเนี้ยคือขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วทีเนี้ยมันเกิดเสียโครงสร้างของชุดนี้ มันจะกลับกลายเป็นว่าอะไรก็ตามนะครับ อะไรก็ตามที่นะครับ ที่เกิดขึ้นใน สวิง เกิดขึ้นในสวิงนี้เป็นขาลงนะครับ เป็นอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะ ย่อน้อยแล้วก็ลงนะครับ ทีนี้ เราเมื่อเราได้ สวิงใหม่แล้ว เพราะว่ามันเบรกตัวของมันใช่ไหมครับ มันจะกลายเป็นว่าอะไรก็ตามที่ อยู่ในสวิงนี้นะครับ อยู่ในสวิงเนี้ย มันจะเป็นขาลงทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่ไก่ มันก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไร fake out หลอกนะครับพี่ไก่เห็นปะผมจะลบหมดเลยนะ โอเค เนี่ยเห็นปะ อะไรก็ตามที่เกิดในสวิงนี้ คันขาลงมาเลยนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะมีว่า ถ้าเกิดว่าซูมเข้าไปข้างในนะครับ พี่ไก่เห็น BOS แล้วใช่ไหมชุดนี้ มัน BOS เนาะแต่มันอยู่แนวต้าน ที่ขาลงเนาะอะไรก็ตามที่เกิดในสวิงนี้เป็นขาขึ้นหมด เห็นไหม แล้วทีนี้อะไรก็ตาม พอมันเสียโครงสร้างนะครับพี่ไก่ชุดนี้เกิดการเสียโครงสร้างใช่ไหมครับพี่ไก่ มันก็จะกลับกลายว่าอะไรก็ตามที่เกิดใน สวิงที่มันเกิดเสียโครงสร้างชุดนี้แล้วนะครับ ขึ้นไปมันจะเป็นขาลงนะครับเห็นไหม พี่ไก่เห็นปะ expansion ลงมานะครับ expansion ลงมานะครับ Expansion ลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มันก็จะเป็นว่าพี่ไก่เห็นไหมครับว่าอะไรก็ตามเหมือนกันเนี่ย มันชุดเนี้ย แล้วทีเนี้ย พี่ไก่เห็นไหมครับว่าอะไรก็ตาม <laughs> เออผมจะพูดซ้ำเลยอะไรก็ตามที่มันเกิด ในสวิงนี้ มันจะเป็นขาลงใช่ไหมมันเนี่ย มันขึ้นไปไม่ถึงนะครับ แต่มันทำ low ใหม่แล้วชนะ low ของมันนะครับ มันก็จะมีสวิงของมันนะครับ เข้าไปดูข้างใน พี่ไก่เห็นไหมครับว่า มัน expansion มาแล้วมันทำ pullback ใช่ไหมครับ แล้วก็ expansion ชั่นยาวๆเลยเห็นไหมยาวๆเลย มันก็จะมี pullback ตรงนี้นิดหน่อย แต่ยังไม่สำคัญครับ โอเค เราถ้าเกิดว่าเรามองดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นว่าสวิงสุดท้ายมันอยู่ตรงนี้ lower high มันก็จะได้ ถ้าเกิดว่า ยังไม่ขึ้นเหนือชุดนี้ก็ยังไม่เป็น high ใหม่นะครับ มันก็จะมีให้เราเห็นใช่ไหม เป็นชั้นชุดนี้ ชุดนี้ ชนะชุดนี้ใช่ไหม ก็มาเจอชุดนี้ก็กดลงตามเทรนเหมือนเดิมเพราะว่าอะไร เพราะว่าชุดใหญ่มันอยู่ขาลงอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ไก่ ถ้าเกิดว่ามันหลุดชุดนี้ มันก็จะกลายเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ชุดนี้มันยังเป็นขาลงอยู่นะครับนี่พี pullback ก็จะเกิด lower high ใหม่ กลายเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ชุดนี้ เป็นขาลงนะครับ ที่มาขึ้นมาเนี่ย อะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่เป็นขาลงจะมีบล็อก แต่บังเอิญว่า ฉีกไปนะครับ มันก็ยังเป็นขาขึ้น อะไรก็ตามเหมือนกันถ้าลงมาชุดนี้ ยังมองดียังมองขึ้น แต่ว่ามันเป็นการพักตัวนะครับ แล้วทีเนี้ยเราจะมาดูว่า ชุดนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรารู้แล้วแหละว่ามันฉีกออกมาแล้วมันเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เราก็มาดู ว่ามันเกิดขึ้นอันไหนบ้าง มันเกิดขึ้น หนึ่งพักขึ้น พักขึ้น พักขึ้น พัก ขึ้น ถ้าเกิดว่าจะขึ้นต่อเนี่ย ชุดนี้ควรที่จะขึ้นต่อใช่ไหมครับ สวิงนี้คือสวิงสุดท้ายที่มันทำให้ไว้ เกิดการ BOS เกิดการ change นะครับ เกิดการ change เพราะฉะนั้นเขาจะได้ high ใหม่แล้วนะ ถูกต้องแล้วครับถูกทีนี้ มันก็จะบอกว่าอะไรก็ตามที่เกิดในสวิงเนี้ย ก็ยังเป็นขาขึ้นของ e lower high ชุดนี้อยู่นะครับ มันยังไม่แตกนะครับ มันก็ยังไม่แตกเนี่ย แต่ว่า พี่ไก่ก็ไปดูข้างใน แท่งเนี้ย ที่มันทำ BOS ขึ้นไปทำ high ที่สูงกว่า ทำ high ทำ BOS ขึ้นไปนะทำ high ที่สูงกว่า high นี้นะครับ อ่ะโอเค มันก็แสดงว่า อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในสวิงนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ถูกทำลาย ถ้ามองลงไปลึกๆอีกรอบหนึ่งก็คือ มันสวิงสุดท้ายนะครับที่มัน ทำ high เนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็คือตรงนี้นะครับ พี่ไก่เห็นไหมครับว่า ชุดนี้ถูกทำลายโดน sweep มา ถ้าเป็นใน time frame เล็กมันก็คือเนื้อเทียนนั่นเอง ก็แสดงว่าชุดนี้ที่ส่งขึ้นไปราคาขึ้นไปทำ high เนี่ยเกิดการเสียโครงสร้างเห็นไหมครับ แล้วทีเนี้ยพอเสียโครงสร้างแล้วเนี่ยเราก็มาตี Fibo หรือนะครับพี่ไก่หรือหาจุดที่มันแบบ มีนัยยะว่ามันเป็นชุดไหน อะไรก็ตามที่มันขึ้นไปชุดนี้มันเป็น ขาลงของชุดนี้ แต่ยังอยู่ใน subset sub ของชุดนี้นะ ประมาณนี้ครับพี่ไก่ ถ้าเรารอได้นะเนี่ยมันก็จะเป็นการ retest พี่ไก่เห็นไหมครับว่ามันเกิดการ retest มีการยกเนื้อเทียนขึ้น มีการยกไส้ขึ้นแล้วก็ตีแปะไว้นะครับ แล้วก็ตีแปะไว้ สมมติพี่ไก่เห็นประมาณนี้ พี่ไก่ก็ตี แปะแปะไว้ก่อนแปะแปะไว้แปะแปะไว้ นะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันก็เป็นการ retest ของชุดนี้นะครับพี่ไก่เห็นปะ เนี่ยเนื้อเทียนมันพี่ไก่อาจจะตีให้มันมีนัยยะก็ได้ ประคองให้มันมีนัยยะหน่อย เพราะว่าแปะสองครั้งดีกว่าแปะครั้งเดียว ไส้เทียนนะพี่ไก่ โอเค ประมาณนี้ครับพี่ไก่ ประมาณนี้น่าจะได้เอาไปดูให้สีด้วย อ่ะสวิตช์โอเคประมาณนี้ หรือจะพี่ไก่อาจจะประมาณนี้ อ่ะโอเค ประมาณนี้ครับพี่ไก่ โอเคครับพี่ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปซอยต่อ